นครศรีธรรมราชค่ะตำรวจเข้าไปจับโจรขโมยมอเตอร์ไซค์มาได้คนหนึ่งแต่กลายเป็นงานหนักของเจ้าหน้าที่ในการสอบปากคำเพราะว่าโจรคนนั้นเป็นคนหูหนวกเป็นผู้พิการทางการได้ยินทีนี้เวลาจะสอบปากคำพูดอะไรไปเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็คือไม่ได้ยินนะคะก็เลยต้องใช้ภาษามือในการสอบสวน
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่าสอบสวนจนเมื่อยเลยค่ะ
เครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อย เครื่อง กี่กัน
บ้านก็ไม่เรียบ
กี่กัน
เดียว
พุ่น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 กันเดียว เครื่องเลื่อยเครื่องเลื่อย เครื่องเลื่อยพุ่งว้าวว้าวว้าว ฮะ ฮะ
โอ้จริง
กี่กัน อยู่ไหนอยู่ไหนเครื่องใกล้แล้ววะเครื่องเลื่อย ไม่ติด ตัวอยู่ไหนเครื่องเรืออยู่ไหน อยู่ที่บ้าน
คือโอ้ในที่สุดก็ได้ใจความ
อืม
เจ้าหน้าที่ถามว่าขโมยกี่คันแล้วเอารถไปซ่อนที่ไหน
ครับ แหมเจ้าตัวยิ้มฟันขาวเลยแหม
เจ้าตัวตอบว่าไม่ติด
เออ
อ๋อสงสัยตอนขโมยอะสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ
แต่สุดท้ายอ๋อได้คำตอบว่าขโมยแล้วเอาไปจอดไว้ที่บ้านแต่ว่าต้องออก
เออ อืม
action ท่าทางหน่อยเพราะว่าคือคุณตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจภาษามือที่เป็นภาษาสากล
ไม่ได้เก่งภาษามือ ครับ
นะคะก็เลยต้อง
โอ้โฮ ดูท่าแก
ไอ้ท่านี้คืออะไรกวาดบ้านถูบ้าน
<chuckles>
แต่เป็นความพยายามจริงๆนะคะของพันตำรวจโทธรรมราชส้มเขียวหวานเป็นสารวัตรสืบสวนสภ.ทุ่งสงที่นครศรีธรรมราชส่วนหมวกน้ำเงิน
ครับ
โจรมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะคือนายสุริยาเชื้อนุชอายุ33ปีขโมยจากบ้านผู้เสียหายที่เขาจอดทิ้งไว้ตอนกลางดึกวันที่5พฤศจิกายนนะคะแล้วก็ไปตามรวบตัวมาได้ตอนที่นำมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาเนี่ยเอาไปซ่อมที่ร้าน
ครับ
นะคะก็อย่างที่บอกว่าสอบปากคำจนเมื่อยมือ1ชั่วโมงกว่าจะถามได้นะคะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่ไหนเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ยินเขาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเขาไม่ได้ยินแต่เขาพูดได้นะ
ครับ
เขาพูดได้เป็นบางคำสุดท้ายก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะว่าเป็นคนขโมยมอเตอร์ไซค์มาและเอาไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนหวังตบตาเจ้าหน้าที่
แค่นั้น
แต่ว่าไปโดนจับตอนที่เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมค่ะ
เออนี่นะครับ